นี้นี่ก็ เราได้ทำบุญกันก็คือเรา
ครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกครอบครัวอีซูซุทุกท่านนะครับผมอีซูซุอีสเทิร์นนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่พาทุกท่านนะครับผมที่มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมดีๆที่บ้านครูบุญชูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อีซูซุตะวันออกชลบุรีสาขาแหลมฉบังนะครับอีกสักพักหนึ่งพอเตรียมกิจกรรมเสร็จเตรียมการเสร็จนะครับผมติดสติ๊กเกอร์เสร็จก็จะไป ทำกิจกรรมที่บ้านครูบุญชูซึ่งนอกเหนือจากอยู่ที่อีซูซุตะวันออกชลบุรี ที่มีการรวมรถได้ในบางส่วนแล้วนะครับก็จะมีทีมงานจากจังหวัดระยองมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปร่วมกันนะครับผมโอเคครับไปเลยครับผม โอเคครับทุกท่านครับผมตอนนี้ก็สมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็กำลังถ่ายรูปที่ระลึกครับผมหลังจากบีฟเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางไปบ้านครูบุญชูที่อำเภอสัตหีบนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้าน ครูบุญชูที่อำเภอสัตหีบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอขบวนในส่วนของทีมงานจากจังหวัดระยองตามมาสมทบนะครับก็จะเห็นว่ารถก็จอดอยู่ด้านบริเวณฝั่งด้านนี้ครับผมเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกิจกรรมวันนี้ว่าเราจะมาทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมตามมาเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็มีสมาชิกครับผมพี่ๆจากจังหวัดระยองก็ตามมาสมทบแล้วนะครับตอนนี้ก็มีเรื่องของของที่จะมาบริจาคให้กับน้องๆเด็กพิเศษที่บ้านครูบุญชูนะครับผมก็เดี๋ยวไปทำกิจกรรมดีๆ พร้อมกับทีมงานทุกคนต่อเลยนะครับ
พี่หน่องเชิญเลยครับ
โอเคครับลูกค้าก็จุดที่2หลังจากที่เราไป ที่สถานเด็กพิเศษครูบุญชูแล้วนะผมเราก็จะพาลูกค้ามาดูบรรยากาศการไหว้พระที่วัดช่องแสมสารนะครับซึ่งวัดนี้ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของที่มีพระอุโบสถที่สามารถมา เคารพสักการะแล้วก็มาขอพรอธิษฐานในสิ่งที่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรักต่างๆได้นะครับผมก็เป็นจุดที่2ที่เราพาลูกค้าของครอบครัวอีซูซุทั้งจังหวัดระยองแล้วก็ชลบุรีนะครับมาร่วมทริปดีๆวันนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนครับผมก็จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของการทำกิจกรรมทริปดีๆของงานวันนี้ของครอบครัวอีซูซุอีสเทิร์นนะครับผมก็แดดค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊ปูนะครับผมอยู่ที่ตรงแถวแสมสารจังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบนะครับเราจะรับประทานอาหารกลางวันที่นี่แล้วก็ลูกค้าที่มาร่วมทริปนะครับก็จะอยู่ตรงนู้นครับไกลพอสมควรนะครับก็เป็นบรรยากาศการมาทำกิจกรรมตั้งแต่ตอนเช้าครับผมก็มาที่บ้านเด็กพิเศษครูบุญชูแล้วก็มาจุดที่2คือมาไหว้พระที่วัด ช่องแสมสารนะครับผมแล้วก็ตรงจุดสุดท้ายก็ทานอาหารทะเลนะครับผมอยู่บรรยากาศของการกิจกรรมอบอุ่นของอีซูซุอีสเทิร์นนะครับ
วันนี้นี่ก็ เราได้ทำบุญกันก็คือเรา ฟังเสียงจากทุกท่านเนี่ยอยากจะกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เริ่ม กิจกรรมจับรางวัลเลยดีกว่านะครับ ให้ไม่เสียเวลาครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เข้ากลุ่มครอบครัวอีซูซุตะวันออกที่ให้ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ฝากกิจกรรมดีๆของครอบครัวไว้ด้วยขอบ
ขอบคุณครับบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยครับผมบ๊ายบายหน่อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เรียกได้ว่าอิ่มใจนะครับผมทำบุญทั้ง2จุดไม่ว่าจะเป็นบ้านเด็กพิเศษครูบุญชูก็ที่วัดนะครับผมมันเรื่องสุดท้ายแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะครับผมฝากไปด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆของอีซูซุอีสเทิร์นนะครับผมทั้งจังหวัดระยองชลบุรีมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วก็จะมีโอกาสนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ในทริปหน้านะครับผมอย่าลืมติดตามอย่าลืมเข้ามาเป็นสมาชิกของเราว่ามีทริปหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมในโอกาสถัดไปโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ